สวัสดีค่ะ นางสาวมนชยาสินฉลองค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ New Normal วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีค่ะ รายการที่จะบอกเล่าข่าวสารเกี่ยวกับภายในวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้อยู่ที่วัดใหญ่สุวรรณารามนะคะ ก่อนที่จะรับฟังข่าวของวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ เราก็จะพาไปท่านไปชมบรรยากาศภายในวัดใหญ่สุวรรณารามกันก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็อยู่ที่ลานข้างศาลาการประเรียนวัดใหญ่สุวรรณารามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างบนกันนะคะว่า ภายในเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นศาลาการประเรียนนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีเป็นประวัติศาสตร์นะคะ จะเป็นประตูนะคะที่พม่านะคะ ใช้ขวานฟันนะคะ แล้วก็เป็นรอยนะคะนี่คือประวัติศาสตร์ของทางวัดใหญ่สุวรรณารามนะคะ ตอนนี้เขาก็ปิดประตูเข้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ
เข้าได้นะประตูเนี้ย ขึ้นดิ
เมื่อกี้เราบอกไปแล้วเข้าไม่ได้
เข้าได้ อ๋อ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ นี่นะคะก็คือบรรยากาศภายในนะคะนี่ก็จะมีพระแก้วมรกตนะคะ รู้จักพระกันไหมคะ วัดใหญ่สุวรรณาราม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ชื่อเดิมว่าวัดน้อยปักใต้ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าราบ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี วัดได้รับการปฏิสังขรณ์ที่สำคัญในสมัยรัชกาลที่ 4 อันนี้นะคะก็จะมีพระแก้วมรกตนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปกราบไหว้สักการะกันค่ะ ศาลาการประเรียน วัดใหญ่สุวรรณาราม เป็นสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม ยุคอยุธยาตอนปลาย สร้างด้วยไม้ผนังเป็นฝาปะกล ลงรักปิดทอง แต่การบูรณะผิดพลาดทำให้ถูกทาทับด้วยสีแดงทั้งหลัง เครื่องหลังคาเป็นโครงประดุชนิดมีจันทันต่อ มุงด้วยกระเบื้องกาบู แต่ด้วยการบูรณะที่ไม่ถูกต้อง จึงมีการเทปูนต่ำลงฉาบทั้งพื้นหลังคา แต่ปูนต่ำเป็นปูนที่ใช้กระดาษฟางเป็นส่วนผสมจึงทำให้อมความชื้นและมีตะไคร่ขึ้นจับหลังคา ศาลาการประเรียนเดิมเป็นของเจ้าฟ้าพระขวัญตำหนัก ต่อมาพระสรรเพชญที่ 8 หรือพระเจ้าเสือ รื้อมาถวายพระสังฆราชแตงโม โดยมีบานประตูแกะสลักที่งดงาม และมีความสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ และศิลปกรรมนั้นคือ เป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย และบานที่ประตูมีรอยแผลบนประตูทำให้มีประตูแตกชำรุดถาวร เรียกรอยพม่าฟัน แต่นักวิชาการให้ความเห็นว่าน่าจะเป็นการทำลายประตูตั้งแต่ครั้งรื้อตำหนักถวายสมเด็จพระเจ้าแตงโม หรือพระสุวรรณมุนี พระสังฆราช และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านหน้าศาลาการประเรียนนะคะ และส่วนทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ก็จะเป็น พระอุโบสถนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายรอบๆกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะคือทางเข้าพระอุโบสถนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะอะไรนะ
ก็ตอนนี้เรายืนเดินอยู่ด้านถนนด้านข้างของพระอุโบสถครับ ซึ่งถนนด้านข้างมันก็จะติดกับบ่อน้ำที่เป็นที่ตั้งของหอพระไตรปิฎกครับ ตรงนี้ทางเข้าเราก็สามารถเข้าได้นะครับ แต่กำลังจะไปดูว่าด้านในสามารถเข้าได้ไหมอ้าวเขาให้สวมรองเท้าเข้าได้ ก็ถอดทำไมครับเนี่ย <laughs> ก็ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนที่ว่าในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาครับเขาได้มีการเปิดให้เข้าไปสักการะพระอุโบสถได้
นี่นะคะก็จะมี โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีโมงเป็น
เขาเรียกคล้องครับ
<laughs> มาตีของนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคล เสียงดังก้องกังวาน
สรุปมีป้ายห้ามตีครับ
<laughs> พระอุโบสถเป็นศิลปะอยุธยา มีภาพทวารบาล จิตรกรรม ภาพเทพชุมนุมเรียงรายกัน5ชั้น จุดเด่นคือ ภาพยักษ์และอมนุษย์ทั้งหลายเป็นหน้าเนื้อ ที่ไม่ใช่การวาด ภาพเหมือนสวมหัวโขนโดยทั่วไป พระประธานเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัย เข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ เขามีปิดทองนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะนี่นะคะก็จะ มีการปิดทองนะคะ มีพระองค์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปกราบพระกันนะคะ หอเก็บพระไตรปิฎกเป็นอาคารไม้ ผนังฝาปะกล รองรับด้วยเสาไม้3เสา และในวันนี้นะคะเราก็ได้พาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในวัดใหญ่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปมารับฟังข่าวจากวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีของเรานะคะเดี๋ยวเรามารับฟังที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นายวิสิตสังงาม และนางสาวปัสนีหอมกลิ่น เจ้าหน้าที่งานเข้ารับฟังการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจในการดำเนินงาน และการขับเคลื่อนการใช้แอปพลิเคชันอาชีวะ ซ่อมทั่วไทย ณ ห้องประชุมปทุมมาศ อาคารเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ วิทยาลัยอาชีวศึกษาปทุมธานีค่ะ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นางสาวกัญญากรตุ่นสอน นำนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ออกหน่วยให้บริการตัดผมประชาชนเทศบาลท่าไม้รวก หมู่ 5 บ้านท่าลาวค่ะ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นางสาวยุพานาหนองตูมรองผู้อำนวยการ และคณะครู นักเรียนนักศึกษาโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี เข้าร่วมพิธีการแข่งขันทักษะวิชาชีพโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือระดับชาติ ครั้งที่ 3 โดยมีเรืออากาศโทสมพรปานดำรองเลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษาเป็นประธานกล่าวเปิดในพิธี ได้รับเกียรติจากนายวณิช อ่วมศรีประธานที่ปรึกษาด้านการอาชีวศึกษา สร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสเข้าร่วมด้วย โดยในปีนี้มีสถานศึกษาเข้าร่วมแข่งขันทักษะทั้งหมด 30 แห่ง และในวันเดียวกันนะคะ นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นายอำนาจสิทธิลักษณ์รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ หัวหน้าแผนกวิชา คณะครูวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีดำเนินงานภายใต้โครงการส่งเสริมเวทีและประชาคม เพื่อการจัดทำรูปแบบและพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาประจำปี 2567 จำนวน 3 โรงเรียนประกอบด้วย 1. โรงเรียนวัดนาพรม 2. โรงเรียนบ้านซ่อง 3. โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต และมอบหมายให้นายปริญญาพันชัย หัวหน้างานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี นางสาววรรณิภารอดอ้น เจ้าหน้าที่งานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพ และสร้างความเข้าใจในการใช้ระบบฐานข้อมูล การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมแกนบอลลูน โรงแรมวาสิฏฐี จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ค่ะต่อมานะคะ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี นางสาวยุพานาหนองตูม รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ให้กำลังใจคณะครูและนักเรียนโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ที่เข้าร่วมการแข่งขันทักษะอาชีพ โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ระดับชาติครั้งที่ 3 วิทยาลัยแม่สอด ค่ะต่อมานะคะ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี นางสาวยุพานาหนองตูม รองผู้อำนวยการ คณะครูและนักเรียนโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีเข้าร่วมพิธีปิดการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสระดับชาติครั้งที่ 3 ปีการศึกษา 2566 โดยมีนายวณิช อ่วมศรี ประธานที่ปรึกษาด้านการอาชีวะ สร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสเป็นประธาน พร้อมมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขัน ณ วิทยาลัยเทคนิคแม่สอด และในวันเดียวกันนะคะ นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นายอำนาจสิทธิลักษณ์ รองผู้อำนวยการ นายชลอช้างเล็ก หัวหน้างานปกครอง นางสาวปรัชนีหอมกลิ่น เจ้าหน้าที่งานปกครอง เข้าร่วมประชุมการใช้แบบประเมินผู้เรียน เรื่องภูมิคุ้มกันที่มีผลต่อความปลอดภัยของวัยรุ่นผ่านระบบออนไลน์ และต่อมามอบหมายให้นางสาวกัญญากรตุ่นสอนนำนักเรียนนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ตัดผมชายออกหน่วยให้บริการตัดผมประชาชน เทศบาลท่าไม้ลวก หมู่ 11 หนองชุมแสง อำเภอท่ายาง และนายจักรพันธ์ผู้สิงห์มอบหมายให้ครูปริญญาพันชัย หัวหน้าแผนกวิชาช่างยนต์ ครูวัชมนแสงสว่าง แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ นางพัชมนไทยประดิษฐ์ นางสาวปรัชนีหอมกลิ่น ออกแนะแนวการศึกษาต่อ ปีการศึกษา 2567 ณ โรงเรียนบ้านราชวิทยาค่ะ ค่ะต่อมานะคะ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นายธนันวัฒน์ พิพัฒน์ชุติกุล พร้อมด้วยนางจันจิลา จิรวานิชกุล และนางสาวอุ่นใจเนื้อจีน เป็นวิทยากรอบรมและให้ความรู้ด้านวิชาชีพระยะสั้น การทำน้ำยาอเนกประสงค์ และน้ำยาปรับผ้านุ่ม แก่ผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟู ณ สถานฟื้นฟูสมรรถภาพพลเมือง กองทัพบก มณฑลทหารบกที่ 15 ค่ายเพชรบุรี ราชสิรินธร จังหวัดเพชรบุรี และในตอนนี้นะคะ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีของเรานะคะ ก็ยังเปิดรับสมัครหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นในรายวิชาตัดผมและเสริมสวย ค่าสมัครเพียง 90 บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของหลักสูตรปวชนะคะ ก็จะมีช่างไฟและช่างยนต์นะคะ ค่าสมัครแรกเข้าเพียง 850 บาทค่ะ และยังมีอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ซึ่ง คือโครงการ อาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ก็เปิดรับสมัครรุ่นที่ 7 แล้วนะคะสำหรับท่านที่มีความตั้งใจสูง แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทางเราก็เปิดโอกาสให้กับท่านได้เรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรี และจบแล้วมีงานทำ100%นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารทางวิทยาลัยของสารพัดช่างเพชรบุรีของเรานะคะ และในวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ